สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องภูผานะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำชี้แจงก่อนนะ แบบทดสอบฉบับนี้จะมีอยู่สองตอนที่เด็กๆจะต้องทำ นั่นคือตอนที่หนึ่งเป็นแบบทดสอบประเภทปรนัย จำนวนสิบข้อ คะแนนเต็มสิบคะแนน ตอนที่สองเป็นแบบทดสอบประเภทอัตนัย จำนวนหนึ่งข้อคะแนนเต็มสิบคะแนน นะคะ ซึ่งแบบทดสอบเรื่อง ภูผานี้นะคะ รวมทั้งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองมีคะแนนเต็มทั้งหมด ยี่สิบคะแนนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขียนลงในกระดาษคำตอบตามตัวอย่างนี้ นี่ก็คือตัวอย่างของตอนที่หนึ่งเด็กๆเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบ จากนั้นเด็กๆฟังคุณครูอ่านโจทย์ และช้อย นะคะ เด็กๆก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อเหมือนที่เคยทำมา เช่นเด็กๆคิดว่าข้อกอไก่ถูกก็เขียนเฉพาะกอไก่ลงไป นะคะ ส่วนตอนที่สองนั้น เด็กๆก็นำเฉพาะตัวเลขมาเติมลงในช่องตรงนี้ แล้วก็เขียนพยัญชนะ ตามคำสั่งที่ครูจะให้ในตอนที่สอง นะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับข้อสอบตอนที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา อีกครั้งนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา ก ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ ข ภูผามีพ่อ ภูผาไม่มีแม่ ค ภูผาไม่มีพ่อ ภูผา ไม่มีแม่ เด็กๆฟังข้อหนึ่งอีกครั้งนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา ก ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ ข ภูผามีพ่อ ภูผาไม่มีแม่ ค ภูผาไม่มีพ่อ ภูผาไม่มีแม่ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ภูผาทำหน้าที่อะไร อีกครั้งนะคะ ภูผาทำหน้าที่อะไร ก ดูแลพ่อ ขอ ดูแลแม่ คอ ดูแลใบโบกใบบัว อีกครั้งนะคะ ข้อสองนะ ภูผาทำหน้าที่อะไร ก ดูแลพ่อ ขอ ดูแลแม่ คอ ดูแลใบโบกใบบัว เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ ข้อสาม ใครเป็นเพื่อนภูผา อีกครั้งนะคะ ใครเป็นเพื่อนภูผา ก พ่อ ขอ แม่ คอ ช้าง เดี๋ยวฟังข้อสามอีกครั้งนะคะ ใครเป็นเพื่อนภูผา ก พ่อ ขอ แม่ คอ ช้าง เด็กๆเลือกคำตอบกันได้เลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดไม่ใช่การดูแลใบโบกใบบัว อีกครั้งนะคะ ข้อใดไม่ใช่การดูแลใบโบกใบบัว ก อาบน้ำ ขอเช็ดตัว คอออกกำลังกาย อีกครั้งนะคะ ข้อสี่นะ ข้อใดไม่ใช่การดูแลใบโบกใบบัว ก อาบน้ำ ขอเช็ดตัว คอออกกำลังกาย เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ภูผาจุดจุดจุด ที่ได้ดูแลใบโบกและใบบัว ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง อีกครั้งนะคะ ภูผาจุดจุดจุดที่ได้ดูแลใบโบกและใบบัว ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง กอไก่ ดีใจ ขอ ภูมิใจ คอ น้ำใจ ฟังข้อห้าใหม่อีกครั้งนะคะ ภูผาจุดจุดจุดที่ได้ดูแลใบโบกใบบัว ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง กอไก่ดีใจ ขอไข่ภูมิใจ ขอควายน้ำใจ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดภูผา ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง อีกครั้งนะคะ ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดภูผา ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง กอไก่รัก ขอไข่กลัว ขอควายดีใจ อีกครั้งนะคะ ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดภูผา ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ก รัก ขอ กลัว คอ ดีใจ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ เราไม่ควรเลี้ยงใบโบกใบบัวที่ใด อีกครั้งนะคะ เราไม่ควรเลี้ยงใบโบกใบบัวที่ใด ก ป่า ขอ หมู่บ้าน คอ ริมถนน อีกครั้งนะคะ ข้อเจ็ด เราไม่ควรเลี้ยงใบโบกใบบัวที่ใด ก ป่า ขอ หมู่บ้าน คอ ริมถนน เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ อาหารของใบโบกใบบัวคืออะไร อีกครั้งนะคะ อาหารของใบโบกใบบัวคืออะไร ก ข้าวสาร ขอ ปลาทอด คอ กล้วย อีกครั้งนะคะ อาหารของใบโบกใบบัวคืออะไร ก ข้าวสาร ขอ ปลาทอด คอ กล้วย เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยนะคะ ข้อเก้า ข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง อีกครั้งนะคะ ข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง ก ใบบัวใบโบก ดูแลภูผา ขอ ภูผาดูแลใบโบกใบบัว คอ ใบโบกดูแลใบบัวภูผา เดี๋ยวฟังข้อเก้าอีกครั้งนะคะ ข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง ก ใบบัวใบโบกดูแลภูผา ขอ ภูผาดูแลใบโบกใบบัว คอ ใบโบกดูแลใบบัวภูผา เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่ง ฟังนะคะ ระจุดจุดจุดรักภูผารักใบโบกใบบัวควรเติมคำใด ในช่องว่าง อีกครั้งนะคะจุดจุดจุดรัก ภูผารักใบโบกใบบัว ควรเติมคำใดในช่องว่าง ก พ่อ ขอ แม่ คอพ่อแม่ เดี๋ยวฟังข้อสิบอีกครั้งนะคะ จุดจุดจุดรักภูผา รักใบโบกรักใบบัวควรเติมคำใดในช่องว่าง ก พ่อ ขอแม่คอพ่อแม่ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันได้เลยค่ะ ตอนที่สองนะคะให้นักเรียนเขียนคำตอบต่อไปนี้ โจทย์ถามว่า นะคะอักษรกลางมีกี่ตัวนะคะเวลาเด็กๆเอาไปเขียน ในสมุดก็เขียนเหมือนตามตัวอย่างที่คุณครูให้ในหน้าที่ หนึ่งนะคะอักษรกลางมีจุดๆๆตัวเด็กๆก็เติมตัวเลขลงไป ได้แก่ก็คือลอกบรรทัดนี้ลงไปทั้งหมดเลยนะคะในสมุด หนึ่ง สอง สามก็คือเขียนไปว่าตัวที่หนึ่งของอักษรกลางคือตัวพยัญชนะใดก็เขียนพยัญชนะลงไปนะคะจำได้ไหมคะในคลิปวิดีโอที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็มีตัวอะไรบ้างเด็กๆเขียนตั้งแต่ข้อหนึ่งเรียงไปจนถึงตัวสุดท้ายของอักษรกลางเลยนะคะ อีกครั้งนะคะตอนที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนคำตอบต่อไปนี้โจทย์ถามว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้าง เด็กๆก็เขียนว่าอักษรกลางมีจุดๆๆก็คือเติมตัวเลขลงไปเลยตัวได้แก่หนึ่งคือตัวอะไรเขียนพยัญชนะลงไปสองคือตัวอะไรสามคือตัวอะไรไล่ไปจนครบ ทุกตัวของอักษรกลางนะคะ เอาละค่ะก็ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจในการทำข้อสอบวันนี้นะคะเด็กๆก็สามารถเปิดทบทวนดูได้เลยนะคะว่าข้อไหนที่เด็กๆยังฟังโจทย์หรือฟังคำตอบไม่ชัดเจนก็ เลื่อนคลิปวิดีโอไปแล้วก็สามารถเปิดฟังแล้วก็ทำเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้ใหม่กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ